นิตยสารฟอร์บนะครับเป็นนิตยสารทรงอิทธิพลด้านการเงินของโลกเนี่ยนะฮะได้จัดอันดับอภิมหาเศรษฐีนะครับของโลกประจำปี
ครับ
2019 นะครับบอกว่าเห็นว่าปีนี้ครับเจฟเบซอสนะครับเจ้าของธุรกิจอีคอมเมิร์ซชื่อดังครับ
อืม
อเมซอน ขึ้นอันดับหนึ่งครับคุณวิเชษฐ์
เป็นอภิมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะฮะก็เหนือคู่แข่งอย่างบิลเกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft กับวอร์เรน บัฟเฟตต์กูรูทางด้าน
ครับ
การลงทุนเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นฝุ่นเลยว่าง่าย ก็บอกว่าส่วนมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเจ้าของ Facebook ก็ตอนนี้ร่วงจากอันดับ 5 ไปอยู่ที่อันดับ
ครับ
8 นะฮะส่วนเขาบอกว่าทรัพย์สิ
ครับ
นของเจฟ เบซอสเนี่ย เขาบอกว่ามีหุ้นแค่ 16% นะ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 19,000 ล้านดอลลาร์รวมยอดทรัพย์สินทั้งหมด 131,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยครับ
ครับ
3.9 ล้านล้านบาทโอ้โหหนักมากบิลเกตครับก็มีเงิน
โอ้ ครับ
96,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ครับ
วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็ลดหลั่นกันลงไปนะฮะแล้วก็เนี่ยครับก็ไล่ไปนะฮะเขาบอกว่าในจำนวนนี้ครับอภิมหาเศรษฐีของโลก
ครับ อ่า ครับ
20 อันดับนะครับเป็นชาวอเมริกันถึง 14 คนด้วยกัน
เออ
นะฮะส่วนคนที่ไม่ใช่อเมริกันคือมูเกตอัมบานีนะครับเป็นประธานอุตสาหกรรมรีไลแอนจากอินเดียอยู่ที่อันดับ
อ่า
13 แล้วก็อีกคนหนึ่งคือในหม่าหัวเต็งนะครับประธานเทนเซ็นต์ธุรกิจอินเทอร์เน็ตของจีน
ครับ
นี่
ต้องบอกว่าอันดับ 4 ก็น่าสนใจนะเบอร์นาร์ดอาร์โน
ครับ
CEO ของบริษัท LVMH นะฮะผู้ผลิตสินค้าของฝรั่งเศส แบรนด์หรูของฝรั่งเศสอัน
เป็นพวกอะไรฮะเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะประมาณนั้น
ครับ
ก็อยู่อันดับ 4 เหมือนกันอันนี้ของฝรั่งเศสแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็เป็นของเศรษฐีเม็กซิโกก็อยู่อันดับ 6 นะฮะ
ครับ
แล้วก็ของสเปน อามันซิโอออเกตาผู้ก่อตั้งซาร่าอันนี้เสื้อผ้าซาร่านี่คน
ครับ
ได้ยินกันทั่วโลก
เหรอ
เสื้อเชิ้ตสูทซาร่าของสเปนเนี่ย
ครับครับ
ก็รวยเป็นอันดับ 6 ของโลก
มีที่น่าสนใจคนหนึ่งฮะอันดับ 9ครับไมเคิลบลูมเบิร์กอันนี้เป็นอดีตนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กนะ
ครับ ครับ
แกรวยไงวะเนี่ย
อืม ก็ต้องมีธุรกิจ
เป็นนักการเมืองแสดงว่าต้องมีธุรกิจนะ
ครับ
นะครับ